พาไปงานระกำหวานผลไม้และของดีเมืองตราดประจำปี 2568 เขาก็มีการประกวดแล้วปรากฏว่ามีทุเรียนค่ะในงานที่แบบชนะการประกวดเดี๋ยวไปดูนะพาไปบุกสวนกันเลยสวนนี้คือสวนของว่าที่ร้อยตรีสันติเรืองสกลตั้งอยู่ในซอยเทพประทานพรอำเภอเขาสมิงจังหวัดตราดนี่ได้รับรางวัลชนะเลิศการประกวดทุเรียนในงานระกำหวานผลไม้และของดีเมืองตราดปีนี้คือเล่าให้ฟังอย่างนี้นะคะบอกว่าทำสวนมาตั้งแต่ นานและคือรับมรดกจากพ่อมาเมื่อ10 ปีที่แล้วปลูกมะยงชิดมาก่อนหลังจากนั้นเปลี่ยนมาปลูกทุเรียนหมอนทองแทนเพราะเขาดูเอ๊ะพื้นที่มันเนี้ยมันน่าจะเหมาะกับการปลูกทุเรียนมากกว่าแล้วเขาบอกเขาทำตัวแบบเป็นน้ำไม่เต็มแก้วแสวงหาความรู้เพิ่มเติมไปศึกษาถามผู้รู้คนนั้นคนนี้แล้วก็ผสมผสานทั้งแบบอินทรีย์และเคมีแต่ใช้อินทรีย์เป็นหลักส่วนเคมีเป็นตัวเสริมเท่านั้นนะคะที่สำคัญเขาบอกดินนี่แหละดินต้องดีถ้าดินดีแล้วพืชจะดีและดำเนินรอยตามพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 9 ค่ะ
แต่ก็จะเน้นเรื่องดินเป็นหลักตามปรัชญาของร.9ท่านพ่อร.9นะครับคือดินดีต้นไม้ดีนะครับพยายามให้ดินเนี่ยมีอินทรีย์มีไส้เดือน จะไม่ฉีดยาฆ่าหญ้าจะเน้นตัดนะครับให้ราดีวัชพืชดีหรือแม้แต่ไส้เดือนอะไรเนี่ยให้มันอยู่กันได้นะครับ แล้วก็ทุเรียนผมจะไม่ป่วยปีหนึ่งผมป่วยไม่เกิน1ต้น นะครับต่อปี
ค่ะเนื้อสวยจริงๆตอนนี้ได้เป็นศูนย์การเรียนรู้ในการพัฒนาคุณภาพทุเรียนของอำเภอเขาสมิงไปแล้วนะคะ
ช่อง 7 HD TV เพื่อคุณ